สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาเที่ยวงานประจำปีของดีเมืองน่านนะครับโดยน่านนี้เราก็มาหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้มาเที่ยวในช่วงงานประจำปีของเขานะครับเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ จริงๆมันก็ผ่านมา 2-3 วันแล้วนะครับเพิ่งจะเอามาลงให้เราได้รับชมกันนะครับผม ปีนี้เขามีลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับเป็นรถยนต์โตโยต้ารุ่น Fortuner นะครับผม สำหรับ งานนะครับเขาจะจัดอยู่ริมแม่น้ำน่านนะครับเชิงสะพานพัฒนาของภาคเหนือนะครับผม เขามีการจัดเพื่อส่งเสริม พัฒนาการผลิตภาคเกษตรนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่าเราเรียกว่า OTOP นั่นเองนะครับของแต่ละชุมชนท้องถิ่นและเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับศิลปวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละท้องถิ่นและเขาก็ยังมีชนเผ่าต่างๆด้วยนะครับมีเครื่องประดับที่เขานำมาโชว์ด้วยนะครับผมมีการจัดนิทรรศการนะครับแลกเปลี่ยนแนวความคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็เขาก็จะหารายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขแห่งชาตินะครับผม แล้วก็บัตรนะครับบัตรการกุศลนะครับที่สามารถไปชิงรถยนต์ที่ผมพูดมาได้รอบแรกเขาก็จะมีบัตรละ50 บาทนะครับโดยมีรางวัลที่1นะครับ Toyota Fortuner นะครับ แล้วยังมีรางวัลที่2ด้วยนะครับ Toyota Revo นะครับผม และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับอันนี้ภายในงานนะครับเราสามารถเดินชมงานได้งานมี ถึงวันที่16 กุมภานะครับมีทุกอำเภอเห็นไหมครับจริงๆจะมีทั้งของกินของใช้เครื่องประดับเสื้อผ้า เป็นของเล่นเด็กของอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับของแต่ละอำเภอก็จะมีจุดเด่นจุดขายที่ต่างกันเพราะว่าบางอำเภอเขาก็จะอยู่ในบนดอยอะไรเงี้ยเขาลงมาขายนะครับสินค้าเกษตรก็จะเป็นพวก พืชผักสวนครัวที่เขาปลูกเองนะครับผมก็จะ ไม่มีสารพิษนะครับสามารถไปรับซื้อชมแล้วก็ช่วยกันช็อปใช้จ่ายต่างๆได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมี กิจกรรมในเรื่องของการทำพวงกุญแจป้ายชื่อนะคะ ในราคาเพียง 39 บาท 39 บาทเท่านั้นนะคะ จากน่านแอปข้าวเพนค่ะ สินค้า OTOP ของจังหวัดน่านนะคะท่านใดที่ผ่านมาผ่าน สนใจ
นี่เดินแบบแล้วกัน